ไหนไม่เห็น ไม่เห็นน้องอเล็ก เปิดประตู
ไปนครสวรรค์
ไปคอนสวรรค์
บ้านจอก
บ้านจอก แต่ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ย ดูสิ ดูก่อนใช่น้องอลิสเราไหม ไหนล่ะพ่อ ฮะ ไฟไว้สำหรับเป็นไฟดูทาง นี่ถึงหนองแล้ว ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ดูด้านหน้า ด้านหน้าของทางที่เราจะไป ไหนไม่เห็น ไม่เห็นน้องอเล็ก เปิดแก้วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ออกกำลังกาย
อืม ริมมีต้นไม้ริมทาง ดอกคูณด้วยนะคะดอกคูณสวยงาม ดอกคูณสวยงาม นี่เป็น หมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านหนองบงนะคะ หนองบงหมู่สาม
โอ้
โอ้หมู่หนึ่งติโอ้หมู่สาม เลี้ยวซ้ายไปบ้านเรา เลี้ยวซ้าย อุ้ย เลี้ยวซ้ายไปบ้านเรา ประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน ข้างหน้าก็จะเป็นหนองไหล ข้างหน้าก็จะเป็นหนองไหล ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ดูด้านหน้า ด้านหน้าของทางที่เราจะไป สวยงาม จากบ้านคอนสวรรค์ ถึงเทศบาลบ้าน ตำบลคอนสวรรค์นะคะ
ได้
หนองชาติ นะอันนี้หมู่หนึ่งบ้านหนองบงตำบลคอนสวรรค์ เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสวยงาม จากบ้านคอนสวรรค์ ถึงเทศบาลบ้าน ตำบลคอนสวรรค์นะคะ
ได้ โอ้โหนี่รายการยัง รวมญาติ
จะมีไฟ มีวัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด วัด นี้ให้ดู ไฟที่ส่องอยู่ริม นู่นมองไปไกลๆเห็นไฟ ไฟ ริมถนนเนาะอยู่ตามถนน
ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขว ไปวัด ไปวัด
ไปรถตะวัน
สายคอนสวรรค์
บ้านจอก
บ้านจอก แต่ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ย
ทำไม
เป็น ข้างหน้าก็จะเป็นหนองไหล แก้วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ออกกำลังกาย
อืม ริมมีต้นไม้ริมทาง ดอกคูณด้วยนะคะดอกคูณสวยงาม ดอกคูณสวยงามจ้อง จ้องจ้องเรา จ้อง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  น้องอลิส
บ่แม่นอาลีดอก
บ่แมนติ
บ่
หนองชาติ นะอันนี้หมู่หนึ่งบ้านหนองบงตำบลคอนสวรรค์ เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบ้านเรา เลี้ยวขวาไปบ้านเรา
แล้ว
ห้าสิบเมตร สามสิบเมตรได้เนาะ อันนั้นนั่นนั่นน้องอลิส นี่วัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด นี่วัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด แก้วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ออกกำลัง
โอ้ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาพ่อเปิด ดูก่อนใช่น้องอลิสเราไหม สวยงาม จากบ้านคอนสวรรค์ ถึงเทศบาลบ้าน ตำบลคอนสวรรค์นะคะ
ได้ ถึงหน้าบ้านแล้วนะ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัดสวยงาม เอ้าทำไมฟ้าเราฟ้าแลบออกมาเหมือนฝนจะตกเลย บรรยากาศ
ธรรมชาติ
เหมือนฝนจะตก ไหนไม่เห็น ไม่เห็นน้องอเล็ก เปิดประ
ถึงหน้าบ้านแล้วนะ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์แล้วอันนี้ก็ไฟประจำ
ไฟในในเทศบาล
เทศบาล
ที่มันไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
จ้อง จ้องจ้องเรา จ้อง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  น้องอลิส
บ่แม่นอาลีดอก
บ่แมนติ
บ่ ถึงหน้าบ้านแล้วนะ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์แล้วอันนี้ก็ไฟประจำ
ไฟในในเทศบาล
เทศบาล
ที่ยังไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
เห็นไฟส่องสว่างข้างทาง วันนี้เหมือนมีลมโปรยโปรยมาลมพัดโปรยเบาๆมาเนาะลมพัดเบาๆมา นี่
ไปสวรรค์
ไอคอนสวรรค์
บ้านจอก
บ้านจอก ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ยของเราแล้วก็เป็น ยามค่ำคืนถนนหน้าบ้านเราเนาะก็จะมีไฟส่องสว่าง ข้างทาง ไปฝั่งนี้ก็
ไปสวรรค์
ไอคอนสวรรค์
บ้านจอก
บ้านจอก ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ย ไฟไว้สำหรับเป็นไฟดูทาง นี่ถึงหนองแล้ว ไฟไว้สำหรับเป็นไฟดูทาง นี่ถึงหนองแล้วประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน ดูสิ ดูก่อนใช่น้องอลิสเราไหม ไหนล่ะพ่อ
ไปแล้ว
ฮะ นี่วัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด วัด ประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน นี่ค่ะ ลมพัดเบาๆมาแล้ว อืม ตัวริมมีต้นไม้ริมทาง ดอกคูณด้วยนะคะดอกคูณสวยงาม ดอกคูณสวยงามไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนั้นก็โซลาร์เซลล์แล้วอันนี้ก็ไฟประจำ
นี่นี่นี่เทศบาล
เทศบาลนะ
ที่ยังไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
เปิดประตูบ้านค่ะ อืม ไปได้เลย ถึงบ้านจ้อง
นั่นก็
จ้องจ้องน้อง จ้อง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  น้องอลิสเห็น
บ่แม่นอาลีดอก
บ่แม่นติ
บ่
เอา ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ดูด้านหน้า ด้านหน้าตรงทางที่เราจะไป งามสวยงาม
การ
เอ้าทำไมฟ้าเราฟ้าแลบออกมาเหมือนฝนจะตกเลย บรรยากาศ
ธรรมชาติมันร้อนหลาย
เหมือนฝนจะตก ประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน นี้ให้ดู ไฟที่ส่องอยู่ริม นู่นมองไปไกลๆเห็นไฟ ไฟ ริมถนนเนาะอยู่ตามถนน ไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนั้นก็โซลาร์เซลล์แล้วอันนี้ก็ไฟประจำ
นี่นี่นี่เทศบาล
เทศบาลนะ
ที่ยังไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
งามจิ้ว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 
ตะเวนตกดินเลยเด้
ไปกันค่ะไปกันไปกันไปกัน สวยงาม เดี๋ยว ไปทางไหน
งาม
ดู
บ่ลำตำคน บ่ซื้อยาเลยไปที่มองเขา
งามจิ้ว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 
เว้นตกดินเลย
ไปกันค่ะไปกันไปกันไปกัน สวยงาม เลี้ยวไปทางไหน จ้อง
นั่นบ่
จ้องจ้องน้อง จ้อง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  น้องอลิสเห็น
บ่แม่นยารีดอก
บ่แมนติ
บ่
เปิดประตูบ้านค่ะ ไปได้เลย